หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ 4 จัดเต็มกับสุดยอดนักเตะ Team of the Season จาก 7 ลีกใหญ่ทั่วยุโรป พร้อมอัปเดตใหม่สนุกเข้มข้น เล่นทั้งคอมและมือถือโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ ไปดูแมนยูกับพวกเรา 2 คู่เต็มอิ่มที่โอลด์ทราฟอร์ด ดวลสเปอร์และนิวคาสเซิลเดือนตุลาคมนี้ ทัวร์สนามแบบเต็มอิ่มจุใจ สอบถามรายละเอียดได้ที่ไลน์ในภาพ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ข่าวซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาของแมนยูไนเต็ดนั้นเข้มข้นสุดๆ ติดตามทุกดีลไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยผ่านคอร์ทออฟไซด์ถึงดีลขาเข้าในตำแหน่งฟูลแบ็กว่า เอเย่นของโทมัสมูนิเย่แข้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทั้งยูไนเต็ดและบาร์เซโลนาพิจารณาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของดีลขึ้นอยู่กับว่าแอรอน บิสซากาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ โดยมีคริสตัลพาเลซทีมเก่าของเขาอ้าแขนรอต้อนรับกลับไปอยู่ ยูไนเต็ดจะยังคงให้ความสนใจในตัวเซอร์โยเดสอยู่ด้วยเช่นกัน บวกกับเลกิฟสื่อฝรั่งเศสเปิดเผยว่าปีศาจแดงยังสนใจในตัวมาโลกัสโต แบ็คพลังหนุ่มวัย 19 ปีจากโอลิมปิกลียง ซึ่งดีลแบ็คขวามาแรงใน 2-3 วันนี้ครับเพราะเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของยูไนเต็ดสำหรับดีลตัวรุกมีข่าวเชื่อมโยงกับ 3 คนอยู่ในเวลานี้แมนยูไนเต็ดพยายามจะกลับไปหาแอนโทนีและจะปรับปรุงข้อเสนออีกครั้งหลังจำนวนเงิน 80 ล้านยูโรหรือ 67 ล้านปอนด์โดนปฏิเสธมาก่อนหน้านี้ โดยมีตัวเลือกอีก 2-3 คนครับที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเทเลกราฟเปิดเผยว่ายูไนเต็ดยังเล็งไปที่โคดี้กักโปปีกจาก PSV Eindhoven ราคาประมาณ 34 ล้านปอนด์ซึ่งเอริก เทนฮากชื่นชอบในตัวนักเตะและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่น อีกคนคือยานิก คาลาสโกจากแอตเลติโกมาดริดครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงเมื่อคืนที่ผ่านมา ราคาประมาณ 25 ล้านปอนด์ โดยไอเดียในการยืมตัวคริสเตียน พูลิซิชจากเชลซียังคงมีอยู่ 3 ตัวเลือกนี้ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจว่าจะเลือกไปที่ดีลไหน เพราะมีผลต่องบประมาณในการเดินดีลอื่นๆต่อไป ส่วนดีลใหญ่ที่หลายท่านตามมาตลอดทั้งคืนอย่างคาเซมิโร่ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางบวก ไล่เรียงตามไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้ เลโลโวสายข่าวระดับสูงของมาดริดบอกว่านักเตะได้บอกกับคนสนิทแล้วว่าเขาเห็นตัวเองสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดได้ และทีมงานสตาฟโค้ชของทีมราชันก็เชื่อว่าเขาจะย้ายออกจากทีมไซมอนสโตน tier 1 BBC เปิดเผยในทำนองเดียวกันตั้งแต่หัวค่ำแล้วว่ายูไนเต็ดติดต่อกับเรอัลมาดริดอย่างเข้มข้นในดีลดังกล่าว และเขาอาจจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดในทัพปีศาจแดงครับจำนวนสัญญาระยะยาวอยู่ที่ 4 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปี ถ้านักเตะต้องการย้ายสโมสรจะไม่ขวางทาง ข้อมูลอื่นๆนั้นเทเลกราฟบอกว่าเอริก เทนฮากต้องการยกระดับมิดฟิลด์ตัวต่ำให้ดียิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาต้องการคาเซมิโร่มาร่วมทีม และกองกลางชาวบราซิลจะเข้ากับแท็กติกของสโมสรแน่นอน พอลเฮิร์ตที่1 The Times อัปเดตต่อเนื่องมาว่าข้อเสนอ 60 ล้านยูโรหรือ 50 ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก 10 ล้านยูโรนั้นตกลงกันได้แล้วครับ ส่วนอดัมคลาปตันนักข่าวจาก The Athletic Tier 2 บอกว่าแม้ค่าเหนื่อยอาจจะไม่ถึงขนาด double หรือ 2 เท่าจากที่รับอยู่ที่มาดริดแต่ก็ใกล้เคียงประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยมีโบนัสอื่นๆที่เกี่ยวกับฟอร์มการเล่น และถ้าพายูไนเต็ดกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เขาก็จะได้เงินเพิ่มเติมอีก สื่อทั้งฝั่งสเปนและฝั่งอังกฤษ บอกว่าทีมราชันอนุญาตให้คาเซมิโร่เดินทางมาตรวจร่างกายได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ อาจจะไปวันศุกร์หรือวันเสาร์ยูไนเต็ดอยากให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนวันจันทร์ โดยข้อมูลจากรีเลโวสายข่าวฝั่งมาดริดบอกว่ายูไนเต็ดนั้นหมกมุ่นมากๆที่อยากให้คาเซมิโร่มีส่วนร่วมกับเกมในวันจันทร์ดวลกับลิเวอร์พูลและเนื้อหาในช่วงเช้าตรู่จากฝั่งสเปนนั้นบอกว่าคาเซมิโร่มีนัดกินข้าวกับเพื่อนๆในทีมมาดริดเพื่อสั่งลาเรียบร้อยแล้วครับ หลายๆคนอาจจะมองเป็นการซื้อกลบเกลื่อนกระแสต่อต้านตระกูลเกเซอร์หรือไม่ ผมคิดว่าใช่ครับ แต่โอกาสที่จะได้มิดฟิลด์อย่างคาเซมิโร่ก็มีไม่บ่อย และดีกว่าอังเดรีย ลาบิโอที่มีข่าวก่อนหน้านี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทีมกันต่อไป แต่พวกเรายังไล่ตระกูลเกเซอร์เหมือนเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนูใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 0899446836 ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ